ดูน้ำคุมทั้งแปลงมึงแค่มีหน้าที่ขี่มอเตอร์ไซค์ดูหัวเบี่ยงหัวตันมันอาจจะมีหัวแปลงหนึ่งสองหัวสามหัวแต่ถามว่ามันคนละเรื่องเลยนะครับการจัดการเฮ้ยมึงดูน้ำเสร็จมึงวิ่ง
ค่ะ
airblast เลยเก็บใบปื๊ดมันก็มี airblast ให้เขา อ่ามึงเนี่ยยากูจัดไว้ให้แล้วมึงผสมผสมก็วิ่งเลย แต่ผมเดือนที่แล้วทั้งเดือนผมไม่ได้ฉีดเลยนะใบผมฉีดแต่ลูก ผมปล่อยเพี้ยกินใบเพราะใบผมมาเดี๋ยวไปดูแปลงนู้นผมเครียดเลยว่าทุเรียนผมจะร่วงหมดแต่ตอนนี้ไม่มีหาแล้วพ้นแล้วคือปิดไปใบทิ้งที่เหลือก็เหลือไปใช้แม็กช่วยใช้อาหารเติมไม่มีผลก็ลูกมันก็ชะงักไปแป๊บนึงอ่าแต่มันก็มีแบบอย่างเราไปเบรกมีแม็กเข้าไปช่วยมีศูนย์ห้าสองช่วยเออหมออาการดีเราก็เร่งน้ำช่วยมันต้องประกอบกันให้ได้
อือๆ ค่ะ อือฮึ
คือสวนนั้นมันเรียนไม่จบตรงนี้บางครั้งอากาศสภาพหนาวร้อนเย็น
อืม
ปีนี้เปลี่ยนสวิงสี่ครั้งแล้วนะครับเนี่ยสวิงกลับมาที่ร้อนจัดถึงร้อนมากเนี่ย
อืมค่ะ ค่ะ ๆ
นี่ครั้งที่สี่ ตั้งแต่ออกดอกมาผมว่ายากมาก
อืม ค่ะ
ช่วงแรกฝนเหมือนฝนจะเติมมาตอนที่ผมอดน้ำช่วงแรกเลยพูดง่ายๆว่าที่เลี้ยงน้ำเนี่ย คุยกันจริงๆอาทิตย์แรกครับว่ามึงจะมาก็มาแต่กูเปิดแล้วมันแรงประมาณเจ็ดถึงเกือบสิบวันแล้วผมก็สั่งลูกน้องมึงไล่หัวน้ำก็คือการเลี้ยงน้ำของผมคือหมายความว่า มึงเปิดเลยแล้วมึงไล่แค่หัวตันเสร็จปิดเลยเป็นหนึ่งครั้งอันนี้ถ้าเรียกว่าหนึ่งรอบแล้วก็ทิ้งเลยหนึ่งสองสามก็แล้วแต่ว่าเอ้ยความชื้นฝนไม่มีเว้ยอาจจะเว้นสองสามสี่ก็ เลี้ยงอีกที
ค่ะ
แล้วก็ดูอาการครั้งที่สามว่าสมควรเริ่มปะทุตาขาวสมควรที่จะกระแทกไหมหรือว่าจะต้องเลี้ยงอีกหนึ่งครั้งแต่ก็ไม่เกินสามครั้ง
อืม
ข้อเทนี้ก็ใส่พันลิตร
ค่ะ
หัวระดับสองหัวนี้นะ
อืม
สองที่ติด
แค่ สอง หัว
ใช่
อืม
พันลิตรเรากำหนดน้ำให้เขาเลยพันพันหนึ่งถึงพันสองร้อยลิตรกำหนดน้ำลงไปได้เลยครับหนึ่งครั้งแรกไม่มีเวลา
พันลิตร ค่ะ อืม อืม
หนึ่งครั้งสองอาจจะเติมแค่ชั่วโมงครึ่งหรือสองชั่วโมง
ค่ะ
แต่ไม่ใช่เปิดแบบปูพรมก็คือเปิดทีเดียวสามแปลงติดคือถ้าเราไม่มีการเปิดสามแปลงติดได้ก็โบน้ำทิ้งสระเลย
อืม
คือให้แรงอัดลมมันออกซะ
อ๋อ อือฮึค่ะ
มีวิธีที่เราจัดการได้นะคือ
ค่ะ ค่ะ ๆ
ปัญญาเล็กๆ
อาจารย์มันก็กลับมาที่เนี่ยแหละครับ มันก็กลับมาที่ดินที่มันแห้ง
อืม
กับการที่มันกินอยู่สองร้อยลิตรสามร้อยลิตรนี่แหละครับเมื่อเราเว้นสี่วันมันก็คือพันลิตรนั่นแหละอ่ามันต้องเติมไปให้เต็มต้น
ใช่ใช่ค่ะ อาใช่ๆเออ
ถ้าใครเติมไม่เต็มต้นมันก็ไม่กลับมาใต้ท้องกิ่งอย่างที่แบบอ่า
อาเหมือนเหมือนเดิม เหมือนเดิมอืม
มันเดิมมันก็คือกลับมา
คือตาดอกจะแห้งฝ่อถ้าเขาทิ้งน้ำนานอ่ะเนี่ยฝ่อแปลงเนี่ยฝ่อจนว่ามันก็เหนื่อยมันก็เครียดเป็นเดือนๆแล้วมันไม่ยอมออก
ค่ะ อืม ค่ะ
คือเราออกไปจนหมดแล้วแล้วอีกเป็นเดือนเขาก็ยังไม่ออกจนผมมาผมก็ขึ้นมาก็คุยน้อง
อืม
มันก็เติมนู่นเติมนี่เติมจนในนั้นแล้วบอกเอ้ยมึงเนี่ยทำแบบที่เฮียว่าเนี่ยสามรอบเองตูมเดียว
อืม
ก็มาเต็มหมดเพราะ
ก็กลายเป็นรุ่นเดียว
ได้เป็นรุ่นเดียว
ตาดอกเขาฝ่อ
กลายเป็นรุ่นเดียว
ได้เลย
ใช่ตาดอกเขาฝ่อหมดเลย
เออ
เนี่ยครับ
อืม
คือตาดอกแห้งคือเลี้ยงเหมือนไม่เลี้ยงเลี้ยงที่เขาไม่สามารถทำงานได้ไม่กล้าสามารถพัฒนาตาดอกได้มันก็ยาก
ค่ะ อืม อืม
อันนี้คือแห้งไป
ต้องว่าเลี้ยง เลี้ยงยังไงด้วยนะ <laughs> หน้างานนะ
ใช่จ้ะ ผมต้องเป็นอย่างนั้น
หน้างานนะเออ
แน่หน้างานเลยครับเนี่ยอันนี้ของจริง
ค่ะ
อาจารย์ถ้าถ้าตัวเลขเลี้ยงอ่ะถ้าตัวเลขเลี้ยงอะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดเราดูเซนติเมตร
ค่ะ
ถ้าเดาว่าเดาว่าเท่าที่เจอมันจะอยู่อันนั้นมันน่าจะค่าเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจไอ้ที่มันอยู่ระหว่างเขียวกับเหลืองมันจะเลี้ยงอยู่ในช่วงช่วงนั้นมันค่า
อืม มันก็ประมาณสัก
อันนู้นไปดูครับ
ปักอยู่ไปค่ะ ปักอยู่ใช่ไหมคะ
ใช้ได้อยู่ป่ะ
ใช้ได้
ยังใช้อยู่ใช่ไหมคะนี่
อ่านี่ทีแรกอ่าโอเค
จากทีแรกอ่าโอเคอันนี้แหละ
ต้องไปเห็นหน่อยพี่ยาม มานี่ มานี่ มีของดีโชว์
หลุยไม่เอามาให้แต่มันมันไม่เคยมาดูไง
มันดูไม่ได้เพราะเราไม่เป็นทุเรียนดูแล้วเดี๋ยวทุเรียนผมเสีย
มันก็อยู่ระหว่างลบศูนย์จุดสอง ลบศูนย์จุด อ่ะ เดี๋ยวสักประมาณ อ่ะ สักศูนย์จุดสามบาท
อ่านะคือมันก็ต้องมีค่าประมาณนี้อาจารย์คือมัน
อืม ค่ะค่ะ เนาะ
คือแต่แต่ผมก็ไม่รู้นะครับคือคือคือรู้ว่ามันอยู่ตรงเนี้ยแต่ประมาณเนี้ยคือเลี้ยงเลี้ยงให้มันมี
ค่ะ อืม ค่ะ เลี้ยงเลี้ยงมัน
แต่ถ้าปีนี้บางคนปล่อยนานไปมันแห้งไปจนตามันเนื้อเยื่อมันไม่พัฒนาอาจารย์
อืม ค่ะค่ะ
หรือบางคนก็ให้เยอะไปข้างล่างไม่ได้ดูมันก็
เออมันก็แฉะไปอีกนะ
โอ้ยก็หลายเรื่อง
เอ้าเฮียถูกต้องเลยอ่ะเขียวกับน้ำเงินเต็มน้ำเงินเฮ้ยไม่ธรรมดาเฮียผมเอ่อค่าเท่าไหร่
อะไรอีกอะ
นี่ช่วงที่บอกเลี้ยงมันต้องอยู่ระหว่างนี้
เลี้ยงดอกหรือว่าช่วงไหนฮะ
ช่วงลำดอกนั่นแหละ คือให้น้ำอยู่นั่นแหละแต่ว่าเราอ่ะก็ไม่ต้องไป
อ๋อตามมาเขียว
ไม่ขาดมากไง
ไม่ ไม่ขาดมาก ก็ให้มันอยู่สักเนี่ย แต่แต่จะให้น้ำเราให้น้ำช่วงขึ้นลูกอ่ะ โอเคอยู่ระหว่างนี้ได้
อ๋อเขียวขึ้นมาน้ำเงิน
เออ ใช่ใช่
แต่ต้องเลี้ยงดอกต้องอยู่ช่วงนี้มานี่
ใช่ ใช่ใช่
โอ้แต่ผมเลี้ยงจากนี่ลง เขาจะอยู่เนี่ยอยู่ประมาณนี้นะมั้ง
ก็นั่นแหละเนี่ยเนี่ยแถวเนี้ยแถวเนี้ยลบประมาณสักลบศูนย์จุดสาม อันนี้มันเขียวมันลบศูนย์จุดสอง
คือไม่ให้ตาดอกแห้ง
ใช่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 
อืมแต่แต่ตอนนี้น้ำผมก็ไม่เกินแล้วเนาะ
เออ
ถ้าเกินน้ำเงินจะเกินไหมหรือว่าน้ำผมเกินอยู่
เกินก็แตะศูนย์นะคะ
อ่าตอนนี้ถ้าถ้ามาถึงน้ำเงินเนี่ยเกินไหม
แต่ว่า ให้ให้ให้ อันนี้ปักลงไปกี่เซนนะคะยี่สิบ
อ่าอันนี้น่าจะสามสิบป่ะสามสิบสี่สิบ
แต่สามสิบเซน
อันนี้ประมาณยี่สิบห้าเนี่ยอันนี้แท่งหกสิบ
อ๋อยี่สิบห้าใช่ไหม
อ่าเนี่ยครับประมาณยี่สิบห้า
อ่าตรงตรงที่เทปดำๆพันนะ
อ่า
ที่สามสิบ
ถ้าตรงเทปดำพันสามสิบ
ยังไม่ยอมเอาตัวใหม่ๆมามั่งเลยนี่นี่ตัวใหม่ๆให้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่ใช่เฮียวุฒิไม่ใช่เฮียวุฒิเขาบอกว่าได้เฮียวุฒิเขาใช้แล้วเฮียวุฒิบอกดูอันนี้แหละลูกชายลูกชายเฮียวุฒิเขาบอกดูอันนี้แหละเฮียวุฒิเขาบอก
แปลงอื่นแปลงอื่นนี้
เฮีย เฮียวุฒิเขาบอกถ้าเสียอะไรก็ถอดเซรามิกมาล้างแกบอกผมแล้วเฮียวุฒิเขาบอก
โอ้แปลงอื่นนี้
รู้แล้วอ่ะรับทราบ
อืม
มาอันนี้เนี่ย
แล้ววันวันที่เราให้น้ำเนี่ยมันลงมาแตะอีกไหมคะ
ผมก็ไม่ค่อยสังเกตแต่เวลาถ้าจริงๆคือมันจะถ้ามันดีจริงๆมันจะอยู่ประมาณไหนอะครับผมจะสังเกตแค่ระบบ
เขียวนี่แล้ว
ลงมาอยู่เขียวเลยจะดีใช่ไหม
คือถ้ามันถึงน้ำเงินก็คือดินอิ่มตัวไปด้วยน้ำอ่าถ้ามาทางนี้ก็คือแฉะตามสีมันเลย
แห้งไป อิ่มอิ่มอ๋ออิ่มไปด้วยน้ำ อ๋อ
นี่ก็แห้งมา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 ไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะอยู่ประมาณตรงกลาง
อันเนี้ยคือสีน้ำเงินที่เขาทำไว้อะค่ะ มันคือถ้าเมื่อไหร่มันถึงเนี้ยเราต้องให้น้ำอันนี้คือ
อืมอันนั้นคือขาดแรง
อ่า มัน มันแห้ง ดินแห้งแล้ว แล้วก็ให้น้ำ จริงๆอ่ะ มันควรจะให้น้ำมันคงมาอยู่เนี่ยใกล้ๆสีเขียวให้อยู่ประมาณนี้
สีเขียวนี่เหรอ
เพราะว่าถ้ามาอยู่ใกล้สีน้ำเงินมากก็แฉะไป
แต่ตอนนี้น้ำเยอะ ตอนนี้น้ำเยอะ
อ่าถ้าจากนี้นะคะใช่แฉะ
เพราะว่าเข็มมันฟ้องว่าน้ำเยอะใช่ไหมครับ
<laughs> อ่า
ค่อนข้างสูง
ใช่มันก็นี่มันชื้นเลยนะเนาะมันยังชื้นอยู่
ชื้นเพราะว่าให้น้ำไปเมื่อวาน
อ่าใช่ค่ะใช่
ให้น้ำสามชั่วโมงเมื่อวาน
นะอืม
แต่ผมว่าข้างล่างมันแฉะไปผมเลยลดมาสองงวดแล้ว
อ่าตอนนี้เหลือ
ปล่อยน้ำ
เท่าเท่าไหร่คะกี่ชั่วโมงสามชั่วโมง
สามชั่วโมงหกร้อยลิตร
อืม ลองดูพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้ให้น้ำใช่ไหมคะ
ก่อนจะให้น้ำแล้วค่อยมาดู
อ่าลองมาดูค่ะว่ามัน
ผมว่าน่าจะลงมาอยู่ประมาณขีดนี้หรือว่าจะอยู่อย่างนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ
อ่า เออถ้ามันอยู่อย่างนี้แสดงว่าเครื่องมันมีปัญหาแล้ว
เออใช่ต้องเครื่องมีปัญหาแน่เลยว่ะถ้าอยู่อย่างนี้แสดงว่าเครื่องต้องมี
ไม่ใช่มันแชะมันแชะมัน
เออมันแฉะ
พอจะลง
มันแชะอยู่ก็ก็เติมแค่หน้าดินไงเฮียก็เติมชั่วโมงครึ่งเงี้ย
พอมันแฉะอยู่
เออใช่
แต่ตอนนี้มันต้องการ
อ่านี่แหละคือที่ไปที่บ่า
อืม
ไม่ทุเรียนมันต้องการน้ำที่ต้องการน้ำอยู่ที่แฉะนะ
อ่า
แต่ใต้ดินไม่ต้องการแฉะต้องการหน้าบนแฉะ
อืม
อืม
ใช่
มันแตกต่างตรงที่วิธี
ใช่
ที่วิธีการคิดอ่ะ
ใช่
คือชั่วโมงเนี้ยทุเรียนมัน
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ข้างหน้าแฉะ
ต้องการไปสร้างเนื้อสร้างเม็ดสร้างภูมันต้องการให้อยู่หน้าบน
ใช่ ใช่
อืม
ใช่อ่ะ
เราจะลงมาอยู่ที่น้ำที่พอดีของมันก็จริง
ขึ้น ขึ้นอยู่กับว่าไอ้รากที่มันดูดน้ำนี่เนาะมันอยู่ตรงไหนเยอะ
ใช่ นั่นแหละครับอาจารย์
ยังไงแต่
มันเออ
นี่คือตัวตัวที่จริงๆ
แต่มันไม่ต้องทำให้เฮียเติมสามชั่วโมงลงไปต่ำไอ้ลงไปอยู่น้ำเงินตลอดลงไปศูนย์ตลอดแค่นั้น
อ่าถูกค่ะถูก
ใช่
เอง
ถูกใช่
อ่าคือคือ
ให้มันไม่ให้มันขึ้นสูงเกินน้ำเงิน
อ่าเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
เลี้ยงให้มันไหลลงมาอยู่ระหว่างกลาง
อืมตรงนี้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 นี่นี่อ่า
ครับกลางนะครับกลางครับพวกนี้พวกนี้น้ำจะต้องลงเนี่ยฝ่าจะให้น้ำก็ต้องอยู่ตรงระหว่างกลางนี่ครับ
อ่า มาจากตรงกลางแล้วนะอ่
อืม
อยู่แน่
าก็กำลังดีนะคะ
เพราะว่าต้องการน้ำสร้างเนื้อสร้างเม็ดสร้างแป้งโปรตีนทุกอย่างขึ้นลูก
อืมอืม ค่ะ
ภายในยี่สิบวันนี้มันต้องเต็มระบบ
นั่นแหละมันก็สัมพันธ์กับที่เฮียบอกว่าเบ่งขึ้นนั่นแหละก็คือน้ำมันค่อนข้างเยอะนี่แหละอ่าค่อนข้างเกือบเต็มนี่แหละ
อืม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 มันถึงเบ่ง
ถ้าเรา
อ่า
เลี้ยงน้ำแค่พอดีกินพอดีกินพอไอ้นั่นเสร็จแล้วมันไม่พอครับ
ค่ะค่ะ
มันต้องเติมไม่เกินไว้ก่อนแล้ว
อืม
พอไหลลงมาหาต้องให้เกินแล้วไหลลงมาหา
แล้วแล้วก็ค่อยมามาเติมแค่หน้าดิน
ใช่
บางแปลงนี่หน้าดินเนี่ยเว้นน้ำวันเนี่ยหน้าดินแห้งเลยนะคะ
อ่าอันนี้ไม่แห้งเนี่ยอาจารย์สังเกตครับ
อันนี้ไม่แห้ง
ถ้าเราสังเกตกายภาพนะอาจารย์นะ
ค่ะเนาะ
ดูจากดูจากลักษณะเนื้อดินครับ
ดูดิเนื้อดินดูดิอืม
อันนี้มันปรับปรุงไปตามระบบ
ครับ
humic ด้วย fulvic ด้วย
ค่ะ
ปล่อยทางน้ำ
สเตอร์ด้วยปล่อยทางน้ำทั้งหมดอะครับมันปล่อยไป มันก็เลยเป็นอะไรที่ว่าเราเตรียมพร้อมเขาไว้แล้ว
ค่ะ
มันก็ย้อนกลับไปอินทรีย์วัตถุแหละอาจารย์ก็ก็มีอินทรีย์วัตถุนะนะครับก็ช่วย
ใช่ อินทรีย์เคมีอย่างเดียวไม่รอด
ครับ
กายต้องมีอินทรีย์วัตถุคือค่อนข้างจะสูงแล้ว
อืมอืมอืม
สองสามรอบเติมรอบอินเคมีครับโอ้โห
จ้ะอืม
ผมบางทีใส่ไปสามสี่รอบอะแล้วก็กลับมาเคมีรอบหนึ่งบางทีก็ไม่เติมเลยลืม
ค่ะอ่าโอ้โห ดีเลยค่ะ
ตังน้อย เพราะว่าอาจารย์พูดจริงๆคือถ้าเราเลี้ยงแค่พอดีน้ำเขาพอดีพอดีช่วงที่เขาต้องการถ้าต้องการที่ลูกเล็กๆอย่างเงี้ยไม่เป็นไรแต่ตอนนี้ต้องลูกเขาใหญ่เขาต้องการน้ำที่อยู่อย่างนี้แล้วเวลาให้เสร็จปุ๊บอยู่ตรงนี้ปุ๊บก็จะไหลกลับลงมาอยู่อย่างนี้
จ้ะ ใช่ ก็ต้องใช่ใช่ อืมอืมใช่
ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเขาจะกลับพรุ่งนี้จะกลับมาเหลือประมาณนี้หรือเปล่า
อืม
แต่ต้องให้เกินตลอดครับเพื่อให้ไปช่วยทางเรื่องรูปร่างสูง
อืม ค่ะเพราะว่าถ้ามางี้มันก็จะแห้งไปเนาะ
ถ้าไม่งั้นมันแป้วฟูครับ
เออ
มันเบ่งไม่ได้
ค่ะ
ถ้าผมพูดกันจริงคือสังเกตจากฝนตกอะเวลาฝนตกทิ้งน้ำกินเขาเรียกปูพรมไปรากทุกอย่างทุกอนูเลยทุเรียนเขาจะโตเร็วมากเลยภายในสามวัน
อืม อืมปุ๊บปุ๊บ
คือเอาเชือกรัดไว้เนี่ยขึ้นอย่างนี้
อืม ค่ะอ่าฮะ
ขึ้นอย่างนี้
ค่ะ
เชือกขาด
อืม
ผมก็เลยว่า ทำตามความรู้สึก
อืม
ไม่รู้ดีไม่ดีอาจารย์อย่าว่านะเพราะว่าผมอาศัยตามความรู้สึก
อ้าวหน้างานนี่แหละค่ะ ถูกแล้ว อืม จับกับหน้างานนี่แหละค่ะ
ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าอะไรคือมันของถ้าผมจะกลับมาให้มันมาอยู่ในตรงนั้นผมก็ไม่ไม่มั่นใจ
อืม ตอนที่ทำดอกไม่ได้ดูอันนี้ใช่ไหมคะที่ให้น้ำช่วงอันนี้ดอกค่ะ
อ่าดูครับดูดูไหมดูไหมเออผมไม่ค่อยดูลูกชายดู
ค่ะ
ส่วนมากจะเป็นลูกชายผมจะใช้ความรู้สึกของตัวเองที่ทำมาระยะยาวมานานเนาะ
ค่ะ อืม